คนถูก 3 ตัว
คนถูก 3 ตัวแม่
แม่ถูก 3 ตัว
แม่ฝัน
แม่ฝันว่าอะไร
น้าฝัน
น้องสาวฝัน
น้องสาวฝัน
ว่าปู่ไปเขียนให้
ปู่ไปเขียนให้
905
ว้าย ถูกกี่บาท
ถูก 50 บาท
ถูก 50 บาท
ก็ยังดี ก็ยังดี
เขียน 3 ตัว 905 กับ 38 38
แล้วแม่ถูกอะไรบ้าง
แม่ถูก
ถูก
905 095 ถูกเต็ง ถูกโต๊ด ถูกบน ถูกล่าง
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ ถูกกะ 70 ด้วย 07 ด้วย
ไม่ 70 ไม่ถูก
อ๋อ ถูก
05 กับ 905 กับ 950
อ๋อ ได้โต๊ด ได้เต็ง แล้วได้บน
เต็งสองรอบ โต๊ดสองรอบ
ได้โต๊ด ได้เต็ง แล้วก็ได้บน ได้สองตัวเนาะ ได้สองตัวด้วย ได้สองตัวแล้วได้สามตัวแล้วได้โต๊ด อ๋อ โอ้ย ได้เยอะในงวดนี้ วันนี้ใครเลี้ยงเนาะ
ดีใจ ได้ ดีใจ ไม่เคยได้ถูกสามตัวเลย
โอ้ ดีใจมากเนี่ย ไม่เคยได้ถูกสามตัว ถ้าซื้อ 100 นี่ได้เยอะเนี่ย <laughs> ได้ซื้อ 50 บาท
ฝันว่าปู่เขียนให้ตรงๆเลย 905
ฝันว่าปู่เขียนให้เลย 905 ครับ ดีใจด้วย ดีใจด้วย ถูกบ่อยอะ ถูกบ่อยอะแม่ ถูกบ่อยติดกันครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ดูคนดีใจนะ ดูดีใจวิ่งมาบอกปู่ <laughs> ดีใจวิ่งมาบอกปู่
ซื้อ 05 ตีลอตเตอรี่ 05 แต่ว่าอยู่ 405
อ๋อ ซื้อลอตเตอรี่ 05 อ่ะ ไปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็หลังจากหวยออก หลังจากโชคออก หลายคนอาจจะมีโชคมีลาภครับวันนี้นะครับ ก็มาคุยกับปู่ <laughs> นะครับ ก็
เนี่ย
ทำไมมันออกงวด มันออกตามตูดนะ มันออกตามตูด บอกแล้วมันออกตามตูดนะ ใครที่เล่นเลขตามตูดของปู่นะ เมื่อเช้านะครับ ก็มีนะครับ 770 704 นะครับ ตัดสองตัว 40 70 35 นะครับ แล้วก็มีเลขเก่าที่เคยวันนี้นะครับ อันเนี้ยมันเป็นเลขเก่านะ ใครที่ติดตามปู่นะ คงจะได้กันนะครับ คงจะได้เลขเก่านะ ติดตามเลขเก่า เลขใหม่ไม่ออกอีกแล้ว เลขใหม่เดี๋ยวไปเล่นต่อ
เดี๋ยวไปเล่นต่องวดต่อไป
เออ มาอย่างนี้ก็มีนะ มีมาอย่างนี้ก็มีนะครับ มาอย่างนี้ก็มี อ่ะ และใครที่ติดตามแอดนะครับ แอดวันนี้ก็แอดก็ถือว่าให้โชคกับทุกคนเหมือนกันนะ นี่เอาเลขปู่มาช่วยนะ ผมบอกแล้วว่ามันคล้องกับเลขห้องที่ผมใช้ มันมีเหตุอะไร 207 207 มันมีเหตุอะไร ผมคุยย้ำเมื่อเช้า เพราะว่ามันเป็นเลขห้องที่ผมไปพัก เป็นเลขห้องที่ผมไปพักนะครับ แล้วผมก็ชอบเลข 207 นะครับ หลายๆคนนะครับ คงจะได้โชคได้ลาภถ้าติดตามผมนะครับ และก็ติดตามปู่ถึงด้านตัวเลขกันนะครับ ก็เลขเนี้ยเป็นเลขของปู่โยงไปแล้วก็ผมว่า เออ ทำไมมันยังมาติดกันอยู่อะ มันยังใกล้เคียง แล้วก็คุยเลขรหัสประจำตัวนะครับ ก็ถือว่า 057นะเมื่อเช้าก็พูดว่า057นะถึงเลขประจำตัวออกเลขประจำตัวอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วเลขประจำตัวของแอดนะมาอีกแล้ว057ครับมาทั้งบนทั้งล่างเลย
มาบ่อยมาบ่อย มันชอบตามมาทีหลังเนาะ
แล้วก็มีอีกคนนึงนะปู่มีคนนึงเนี่ย ตาที่ผมบอกว่า
ตาขี้เมาใช่ไหม
แกเป็นคนขี้เมา แกเป็นคนขี้เมาแกไปบอกลูกสาวแกให้ซื้อล่างนะ
อืม
แกไปซื้อลอตเตอรี่70ล่างนะไปหาซื้อ70ล่างแต่ว่าลอตเตอรี่ไม่มีแกก็เลยไม่ได้นะครับก็ได้80ไป
อืม
แต่ว่าที่แกบอกมาคือ70นะครับ70นะครับ70เลยนะแกบอกให้ซื้อ70นะครับก็ที่ตัดมานะครับก็หลายๆคนนะครับก็ถือว่าถ้าตามถ้าดูแล้ว ก็คงจะถูกแม่ได้อะไรมา
แม่ให้ตรวจลอตเตอรี่เขาถูกตามตัวเนาะ
อ๋อแม่ก็ถูกลอตเตอรี่3ตัวก็ดีใจนะครับดีใจกับคุณแม่
แม่ถูกโต๊ด ถูก ถูกโต๊ดเต็งถูก
มีพี่ช่วยนะครับที่สำนักของเราก็จะมีพี่ช่วยพี่ช่วย
มีผู้ช่วยมีแม่น้า
ก็ถูกแม่แล้วก็น้าน่าจะถูก
น้าเขาฝันเห็นว่าปู่ไปเขียนเลขให้905
3 ตัวเลย
เขาก็เลยบอกว่าถ้าถูกนะเขาจะถวายที่ แต่ถูก50 บาท
<laughs> อ๋อในความฝันบอกว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง50 905ก็จะถวายที่
อืม
แต่ดันไปถูกแค่50 บาท
ถูกใต้ดิน
โชคดี
หาซื้อไม่ได้
หาซื้อไม่ได้
หาซื้อไม่ได้นะครับก็นะครับก็นี่นะครับก็เลข ที่ลุงขี้เมาหรือว่า พ่อใหญ่รวงข้าวนะพ่อใหญ่รวงข้าวที่ให้เมื่อเช้านะครับก็ถือว่าหลายคนอาจจะตามอาจจะมีโชคมีลาภกันนะครับกับดวงนะครับแล้วก็เลขปู่ตามกันอีกแล้วตามอีกแล้วตามตูดกันอีกแล้วนะครับก็อยากให้ งวดหน้าจะดูกันว่าจะตามตูดอย่างนี้อีกหรือเปล่านะครับงวดนี้เนาะนะครับก็ปู่ก็บอกว่าอาจจะขออภัยลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเนาะ
ขออภัยด้วยเพราะว่ามันตามออกมาทีหลังอย่างนี้
ก็ต้องขออภัยแต่ว่าเลขนี้อย่าลืมกันนะงวดหน้านะงวดหน้าก็ตามไปซื้องวดหน้ามีอะไรปู่บอกเลยดีกว่า
ไปซื้ออีกงวดหน้านะ งวดหน้าก็มี82แค่นั้นแหละ
งวดหน้าก็
มี 82กับไอ้ 79
เลขของปู่นะเดี๋ยวขอดูเลขปู่ก่อน นี่เลขปู่ก็จะมีละ
มันเน้นที่82 กับ 79
82 82 กับ79
แค่นั้นงวดหน้าซื้อเลย
จะ 8งวดหน้าตามเลย
มันชอบตามมาอย่างนี้เนาะ
เนาะ เราชอบตามตูดเนาะใครจะไปรู้ว่าเขาชอบตามตูดงวดหน้าตามเลขปู่เลขตามตัวตามก้นด้วยนะตามก้นปู่ด้วยนะ82กับ79นะครับ
อืม อืม
แล้วก็76
76ใช่
แล้ว
งวดที่แล้วถ้ามันออก
เมื่อเช้าเห็นบอกว่าอะไรก็ทำขันน้ำมนต์
ฮะ 0
ขันน้ำมนต์ได้อะไร70ได้ 708ที่ว่าผู้ช่วยส่งไปให้นะครับ708เมื่อเช้าสดๆแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะครับ
เออ70 นั่นแหละ นี่ไง
ไหน
ถืออยู่นี่
อ๋ออยู่ในขันน้ำมนต์นะ
เออ
เดี๋ยวไปดูในขันน้ำมนต์ก็ได้ว่า <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเลขนะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านแล้วกันเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวไปดูเลขในขันน้ำมนต์ปู่นะครับก็ติดตามงวดต่อไปดีใจกับคนที่ถูก ก็ เสียใจแล้วก็ขออภัยกับคนที่ไม่ถูกด้วยนะครับวันนี้ผมประวัติวันวินนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับโอ้โหดีใจกับทุกๆคนดีใจกับพี่ช่วย
ร้อย
ดีใจกับคุณแม่นะครับดีใจกับช่างหลายๆคนที่ได้โชคได้ลาภที่มีคนมาฝันเห็นปู่นะครับฝันเห็นปู่แล้วบอก3ตัวเลยบอก3ตัวตรงๆเลย975เอ้ย 905เนาะ905นะครับ
905 แม่เขาถูกน้านี่แหละฝันเห็นว่าขอหวยหน่อยถ้าถูก3ตัว
แม่ก็ถูก ครับ ครับ
จะให้ที่ดิน
ครับ ก็
ขอให้ถูกรางวัลที่1ใหญ่ๆแล้วก็ปู่เขียนให้905 ในฝันนะ
905 ถามว่าในฝันว่าปู่เขียนให้นะครับ นะครับก็แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเพราะว่ามันมีเสียงเพลงข้างหลังมานะครับขอบคุณก่อนนะครับ
แต่
ก็คืออะไรนะปู่เขาบอกว่าอะไรนะเขา
ก็ก่อนที่จะฝันก็คือขอปู่เจ้ากาดำ
อืม
ขอเนี่ยให้ถูกรางวัลที่1นะ
อืม
ขอไหว้ขอก่อนแล้วทีนี้กลางคืนก็ไปฝัน
ครับ อืม
เห็นปู่นี่ไปบอกไปเขียนเลขให้905กับ 38ไปเขียนเลขให้แกก็เลยโทรมาบอกแม่ว่าปู่เนี่ย
อ่าฮะ เออ
ไปเข้าฝันเมื่อคืนไปเขียนเลขให้905
ครับ
แล้วก็พวกป้าพวกอะไรที่มายกพระวันนี้มาเช็ดก็ซื้อกันทุกคนแม่ก็ซื้อทุกคน
อ่า
905กับไอ้905 059คือเขาสลับไปสลับมาซื้อหมดแล้ว 50 05 09 9 ใช่ใช่ทั้งหมด
อืม 90ได้ด้วยใช่ไหม 90 ได้ด้วยนะครับก็ถือว่า
เขาก็ได้ไอ้เต็งสองไอ้โต๊ดสองรอบเต็งหนึ่ง
ก็เขาบนไว้แต่ว่าไม่ถูกรางวัลจะได้ที่ไหมล่ะบอกตอนแรกบอกจะถวายที่
รอบ นั่นแหละ
<laughs> ไม่ได้ที่นะ
แต่ซื้อไม่ได้ไงถ้าเป็นคนซื้อน่าจะซื้อตัวละ1,000
เออ
2,000 ก็ได้เงินไม่รู้กี่ล้านละ
อืม ใช่ใช่ถ้าเป็นคนที่เล่นกันนะเป็นคนที่เล่นก็น่าจะได้กันนะ ถึงตัวเลขนะ
แต่น้าแกไม่ใช่คนเล่นหวยซื้อไปงั้นแหละ30
เออ
บาทเหมือนแม่เลย 30 บาทแต่ถูก
เออ อืม
ก็รวมๆเกือบ100 บาทมั้ง
อืมแม่ก็ได้เกือบร้อยนะเพราะว่าอันนั้น 30
เต็งสองไอ้โต๊ดสองรอบโต๊ดสองรอบ
โต๊ด 30 เต็ง 30
โต๊ดสองรอบไง 30 คูณ 30แล้วก็ไอ้สูไอ้905แล้วก็095
อ่า นั่นแหละ
30 คูณ 30 ก็เท่ากับได้โต๊ด
อ่าก็นั่นแหละก็คือได้เต็ง30ได้โต๊ด30
60
ได้สองตัว30นะครับ
ได้โต๊ด60
อ่า
ได้โต๊ด60เต็ง 30
อ่า อ่า
2ตัว
นะครับ
30
อ๋อนะครับอ่ะก็ดีใจดีใจดีใจกับคนที่ได้นะครับดีใจกับคนที่ได้ด้วยนะครับก็
ประมาณ90 บาท รวมเพ ฮะ90ครับ
อ่า ก็เดี๋ยว ยังไงก็ ดีใจกับแม่แล้วกันตอนนี้กำลังดีใจอยู่ข้างในนะครับกำลังดีใจอย่างมากนะครับแต่ช่วยก็กำลังดีใจเขาพี่จักรบอกว่าเสียใจไม่ได้ตามรถเขา50ไม่ได้ตามทะเบียนรถนะทั้งรถที่บ้านและรถที่เอามาใช้พี่จักรบอกไม่ได้ตามเลยครับก็ขอบคุณทุกคนนะอ่ะก็พูดกันมาพอสมควรและตามเลขปู่ต่อไปนะครับกับเลขที่หลายๆคนเห็นหลายๆคนอาจจะเอาไปนะครับวันนี้นะครับกับเลขตามสูตรของปู่นะครับตามสูตรเลขปู่นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ7
อืม
0 4 4 0 7 0นะครับแล้วก็จะมีเลขที่แอดพูดเมื่อเช้านะครับถึงเรื่องห้องนะครับถึงเรื่องเลขที่ว่านี่นะครับเพราะว่าไปนอนห้อง207นะครับก็เลยเล่นเลขห้องนะครับเลขห้องที่ไปต่างจังหวัดนะครับแล้วก็จะมีเลขของลุงรวงข้าวนะครับลุงที่ผมพูดว่า พอนี่แกก็จะมาจริงๆครับมาจริงๆของแกจริงๆครับกับ70ของแกนะครับตามต่อกับปู่รวงข้าวนะครับเดี๋ยวจะรู้ว่าแกจะให้เป็นยังไงดูอีกทีหนึ่งกับตัวเลขของปู่รวงข้าวนะครับติดตามชมกับ ติดตามกด Subscribe กันอย่าลืมนะครับวันนี้ครับพี่จักรมาแล้วนะครับดีใจกับพี่จักรพี่ช่วยนะครับ
รถสารวัตรจักรเอาอีกแล้ว 503แต่ช่วยก็05
สารวัตรจักรนี่
05
ถูกกี่บาท05
05ถูก101ครับ
รถที่บ้าน3
บอ
ตัว
คัน
อ่าฮะ
ออกทั้ง3คันเลย
อ่าฮะ รถที่บ้าน3คันออก3คัน
เนี่ยคนถูกหวย
ครับ
นี่พี่ช่วยถูกหวยนะครับงวดนี้ดีใจกับพี่หวย
3 ตัวก็ถูกใช่ไหม
3ตัวถูกครับ
3ตัวก็ถูก2 ตัวก็ถูก
ถูกลอตเตอรี่มา 3ตัว
นะครับคืนนี้มีคนเลี้ยงอะไรนะมีคนเลี้ยงมาม่าและเรา
มาม่าเรียกมาม่า ต้มยำมาม่า
นะครับก็ เนื้อเราไม่ค่อยเน้นแต่ผักกับอะไรนะกับเส้น
เน้นน้ำ กับน้ำ
นะครับขอบคุณพี่ช่วยนะครับดีใจด้วยนะครับกับตัวเลขที่ถูกพี่ช่วยถูกอะไรบ้างนะ
ครับ ก็ถูกไอ้นี่ที่ปู่เขียนนี่
อ่า
เห็นคนเขาฝันว่าบ้านเลขที่ปู่เท่าไหร่
อ่าฮะ
ครับคนกรุงเทพแล้วก็โทรมา
อ่า ครับ
ก็เลยบอกว่า
70
404
อ่า
ก็
704จำเลย
704ที่ปู่เคยบอกก็จำได้ 704ครับผมก็เลยมาเช้าปู่ทำพิธี
อืม
ให้คนกรุงเทพเข้ามา
อืม
สะเดาะเคราะห์
ครับ
ก็เห็นในตัวน้ำมนต์ครับผม
05
708 ตัวเดียวครับ708ก็เลยส่งให้แม่ที่กรุงเทพเขาก็ถูก500
7 อ่า อ่า อ่าก็ดีใจกับแม่
ครับก็ดีใจกับแกด้วยครับแม่ดำ
ดำ เนาะแม่ดำนะครับก็ดีใจด้วยเนาะ
ก็แกซื้อ7007 7ไอ
80 80 เนาะ
0880ครับแกซื้อแค่นี้ครับผม
นะครับก็ดีใจด้วยนะครับดีใจครับขอบคุณพี่ช่วยขอบคุณพี่จักรนะครับ
ก็แกถูกครับผมครับครับสวัสดีครับ
เข้ามางวดที่แล้วเนาะ
ขอบคุณมากครับ
งวดที่แล้วเต็มเลยเบิดเถิดเทิงเลย
ระเบิดเถิดเทิงเลย